สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่านหนึ่งเก้าเก้าเซนครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ เป็นแม่แรงขึ้นรถนะครับ เอาไว้เปลี่ยนยางหรือว่าถอดเปลี่ยนใต้ท้องรถเนาะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวลองให้ดูสินค้าภายนอกในรถนะครับ อันนี้ยกได้ห้าตันนะครับนี่เนาะ ภาษาอังกฤษนะครับ โอเค จะลองแกะให้ดูข้างในนะครับ นี่นะครับใหม่กิฟ สียังติดกล่องอยู่เลย โอเค ก็เขามี นี่มาให้นะครับ คู่มือด้วย ดูใหม่ขนาดไหนสีติดมาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวคันโยก เขาเอานี้บล็อกไว้นะครับ ซ้ายขวาเนาะ จริงๆมันนี่เห็นไหมเลื่อนออกได้เนี่ยเห็นไหม นี่ ก็คือเอาไว้เลื่อนออกอันนี้ แต่ผมดีผมมือเดียวเนาะ นี่ เดี๋ยวแหละ นี่นะ ตัวนี้เอ่อสามารถนี่นะครับหมุนนี่ได้เนาะนี่ แต่ดูปรับความสูงให้เนาะ แต่ตัวมันเล็กมากเลยนะห้าตันนี่ ก็เรื่องการใช้งานในระยะยาวนะเพราะว่าสำคัญคือตรงซีลเนาะมันจะลีกหรือเปล่าเนาะเวลาใช้ไปนานๆแล้วอะ ดูสูงแค่ไหนนะครับ ถ้าส่วนใหญ่มันพวกน้ำมันมันจะรั่วใช้นานๆนะ อ่านี่ครับสูงกันนี้เนาะประมาณเอ่อ ไม่ ห้าเซนหรือเปล่า โอเคลอง มีที่เปิดปิดนี่นะครับนี่เนาะ หัวนี่เอาไว้เปิดปิดเนาะคนเพื่อนผู้หญิงก็จะไม่รู้นะครับ ไว้คันอย่างนี้เนาะล็อก นี่ครับเนี่ย ซ้ายหมุนฝาหมุนฝาเข้าก็ปิดการ เอ่อปล่อย นี่ครับแล้วก็โยก นะครับ สังเกตนะครับนี่เนาะ โยกปึ๊บค่อยๆขึ้นปึ๊บ โอเค ลองให้ดูตัว ชิ้นงานเนาะ ก็คือของใหม่แหละ ใหม่ใบแดงเลย ร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่ถ้าซื้อตามร้านข้างนอกนี่ไม่ได้นะครับราคานี้เราหาไม่ได้นะจริงๆแล้วก็สามารถเก็บไว้ใต้ เอ่อกระบะเนาะในในช่องแคบหลังกระบะเนาะแจ๋วเลยอันทิปเดียวเหมาะสำหรับไปเปลี่ยนยางมาก ความสะดวกนะครับ ไม่ไม่หนักเลยนี่ โอเคเลย ก็ราคาละห้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวผมจะขึ้นที่หน้าจอให้นะครับ แล้วก็ดูที่เอ่อ ซ้ายมือดูผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อในการสั่งซื้อเนาะ หรือมันก็สั่งซื้อใต้คลิปได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ให้เนาะ ก็ต้องขอบคุณกับทางร้านมากนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ